วิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าลักษณะเสี้ยนหนามในสมรภูมิความรักของคนที่เกิดราศีเมถุน ตุล กุมภ์ มีลักษณะเป็นอย่างไร โดยจะแบ่งอ่านทีละราศี เราจะเริ่มกันที่ราศีเมถุนก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะเสี้ยนหนามคนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเองก็ ใช่ว่าจะมีความสุขนะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลย เขาเต็มไปด้วยความทุกข์ความผิดหวังเสียใจ เจ็บปวดนะคะ เต็มไปด้วยบาดแผลในใจนะคะ รวมไปถึงปัญหาต่างๆในชีวิตที่มากมายซะเหลือเกินนะคะ ลักษณะคนคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็ น่าจะเป็นคนที่เชื่อและศรัทธาในเรื่องของโชคชะตา จะว่าไปเขาก็เข้าใจยอมรับแล้วก็ เหมือน ให้ความสำคัญกับ โชคชะตาที่อาจจะ เหมือนทำให้เกิดสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ คือก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เหมือน เชื่อในเรื่องของ บุญเรื่องของกรรม นะคะ คือจะว่าไปเขาก็เข้าใจในเรื่องนี้นะคะ บางทีก็ศรัทธารอคอยนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ เป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีเป้าหมายว่าต้องการจะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ นะคะ เขาดูเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวค่ะ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง พร้อมที่จะลองสิ่งใหม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยจะกลัวอะไรเท่าไหร่นะคะ พร้อมที่จะเผชิญฝ่าฟัน แล้วก็อาจจะมีลักษณะที่ค่อนข้างสดใสร่าเริง จนไปถึงขั้นอาจจะมีความขี้เล่น แล้วก็ ดูจีบเก่ง หรือไม่ก็มีความเจ้าชู้เล็กๆก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ในสำหรับบางคน แต่แน่นอนที่บอกไปนะคะว่า เขาดูเป็นคนที่ มีจิตใจที่เศร้าหมองสูญเสียบางอย่างนะคะ สูญเสียผิดหวังเสียใจ นะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีลักษณะที่ ชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ค่อนข้าง แบบ บวกเป็นลบอะบวกบวกก็บวกสุดๆ แล้วก็เป็นลบสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ค่อนข้าง หน้ามือเป็นหลังมือหรือว่ายิ่งใหญ่เอาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ อาจจะลองดู ราศีในหน้าไพ่คร่าวๆด้วยแล้วกันนะคะ ก็เห็นที่จะมีราศีพิจิกนะคะ พิจิก สิงห์ พฤษภ พิจิก สิงห์ พฤษภ เมถุนตุลกุม นะคะ กันมังกร ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะเสี้ยนหนามนะคะ ในสมรภูมิความรักของคนที่เกิดราศีเมถุนค่ะ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ก็เพิ่มเติมราศีสิงห์เข้ามาอีกหนึ่งราศี นะคะ
สำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เสี้ยนหนามในความรักของคุณดูเป็นคนที่มี ใจกว้าง มีความใจกว้าง ใจดีชอบเปย์ชอบให้นะคะ เขาเป็นคนที่ ดู มีความรักความอบอุ่นนะ อบอ้อมอารี รักครอบครัวนะคะ รักครอบครัว ขยันสร้างความมั่นคง มีเป้าหมายในชีวิตในด้านการเงินนะคะ ต้องการความมั่นคง เป็นคนที่ อาจจะบางครั้งก็ดูนิ่งๆนะคะ มีลักษณะนิ่งๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยทำอะไรแบบออกหน้ามากจนเกินไป หรือว่าเป็นคนที่ชอบดูสถานการณ์อยู่เงียบๆนะคะ ใช้ความเงียบในการศึกษาหรือว่าดูเชิง นะคะ ดูเชิง แล้วก็มีลักษณะของ คนที่ค่อนข้างจะ เหมือนมีเรื่องที่เขาผิดหวังเสียใจมาด้วยในขณะเดียวกันนะ ดูมีเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเคย สูญเสียกับบางเรื่องนะคะ หรือมันมีบางเรื่องที่ทำให้ ชีวิตนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปอย่างมาก นะคะ แต่มองเห็นถึงความเงียบ ความนิ่ง ของคนคนนี้ นะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ใจอบอ้อมอารีชอบเปย์ชอบให้ก็ตาม แต่ลักษณะของความเงียบนิ่งนะคะ หรือบางครั้งต้องบอกว่าการ แก้ปัญหากับบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ หรือว่าการ ทำสิ่งบางอย่างที่ให้พัฒนาก้าวหน้าเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือว่า แสดงให้คนเห็นอะไรมากนักนะคะ เป็นคนที่มักจะใช้ความเงียบนะคะ หรือไปอยู่กับความเงียบ เพื่อให้ สิ่งต่างๆมันบรรลุนะคะ หรือสำเร็จหรือว่าชอบไปคุ้นคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆค่ะ นี่ก็เป็นเสี้ยนหนามของคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นี่ก็สำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ก็ลืมไปนิดนึงนะคะ ในเรื่องของราศีหน้าไพ่ ราศีหน้าไพ่ก็จะมีพฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุม ราศีพิจิก นะคะ มีนกรกฎค่ะ สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เสี้ยนหนามทางความรักดูเหมือนจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา แก้ปัญหาเก่ง มีความอดทนนะคะ มานะพยายามสุดๆนะคะ ดูแล้วเขาดูมีลักษณะมีความเป็นพ่อพระแม่พระด้วยนะคะ อาจจะชอบในเรื่องของการศึกษาศาสนา นะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่อาจจะเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชอบเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัด หรือว่า สถานที่ทางศาสนาแล้วแต่ศาสนาใดนะคะ อาจจะเป็นคนชอบทำสมาธิแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ชอบพูดคุยเข้าหาผู้ใหญ่ ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่ถ้าพูดถึงการเงินนะคะ อาจจะมีภาวะการเงินติดขัดหรือเป็นคนที่เก็บเงินออมเงินเก่ง ขี้เหนียวหรือใช้จ่ายอย่างรู้ เขาเรียกว่า มีเหตุผลในการใช้จ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะ มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่ดูมีความอบอุ่น นะคะ เข้ากับสิ่งต่างๆได้ดี คือถ้าพูดถึง มันมีลักษณะการเงินที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะคะ แต่ เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่อาจจะเติมเต็มความรู้สึกของคนได้ดี นะคะ เข้าถึงเข้าใจคนได้ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ รู้จักใช้เงินแต่ว่าไม่ได้ขัดสนอะไรก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอย่างที่บอกไปจิตใจความรู้สึกแล้วก็อื่นๆเป็นคนที่ดูเพียบพร้อมนะคะ ดูอบอุ่น แล้วก็มีความมุมานะทำอะไรต้องสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ มีความอดทนสูงมากๆ แล้วก็อาจจะมีการเดินทาง อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นได้ จากถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างชาติต่างภาษา อะไรแบบนี้อยู่ไกลต่างจังหวัด ต่างแล้วแต่ค่ะว่าจะต่างอะไรต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ ก็ทีนี้ราศีที่ขึ้นมาก็จะมีสิงห์พฤษภพิจิก นะคะ สิงห์พฤษภพิจิก มีกรกฎนะคะ เมถุนตุลกุมภ์ มังกรกัน นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับราศีก็เนี่ยแหละค่ะเสียนหนามทางด้านความรักกันนะคะของคนที่เกิดราศีกุมภ์ มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะ